มีแต่ปลาเซี่ยวอ่าวตัวใหญ่ไปตาตากแห้งไปทอดแซ่บครับ นี่ครับท่านผู้ชมรางเส้นเจ็ดปลาเซี่ยวอ่าว ใช้ขามแม่น้ำมูล สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศจากยามเบ็ด มายามดางครับบ้านนี้ พุ่นนะ ตา แต่ปลาเซี่ยวใหญ่ ขนาดดางขาดขาดก็ถือคักถึง ส่วนว่าดางบ่ขาดจะได้เอานี่ ปลาเซี่ยวก็สดดีถึง บ่ตายพ่อตัวเนาะ เบิ่งเบิ่งครับท่านผู้ชม ปลาเซี่ยวอ่าว ถือดางข้างเว้น ดาง ดางขนาดตาดางนี่ประมาณ เส้นเกียรครับ ปลาก็ถือคักถือแน่แต่ท่านผู้ชม เอ้ยเบิ่งนะ แต่ จะแดงถือคักถือแน่เถอะ นี่แต่ปลาเซี่ยวอ่าวตัวใหญ่ไปตาตากแห้งไปทอดแซ่บครับ นี่ครับท่านผู้ชมรางเส้นเจ็ดปลาเซี่ยวอ่าว ใช้ขามแม่น้ำมูล ถือว่าได้หลายโลอยู่บ่นี่แต่ขนาดดางบ่ยาวปานใด เบิ่งครับเบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่ง คือเป็นปุ่มเป็นงวนเลย นี่แต่ปลาอย่างเดียวครับปลาเซี่ยวอ่าว นี่ครับ ปลาซิวใหญ่ปลาซิวอ่าวปลาซิวใหญ่ เฮ็ดได้ที่ทนปลดสิบ่ได้กู้ดางไปปลดเฮียนบ่บาน มาถือคักเถอะ ปลดบ่ไหวดอกอยู่นี่คำพอดีแหละจะปลดแล้ว ต้องไอ้กู้ไปปลดบ้านครับ เอ้ยถือคักท่านผู้ชม ปลาซิวอ่าวใหญ่เอาไปตากแดดทอดกินกับปั้นข้าวเหนียวยามมื้อเช้า ปลาหายากต้น เมื่อแม่นยามนี่บ่ได้กินหึ่น อืมครับ เดี๋ยวเบิ่งตอนนี้แหละครับ เดี๋ยวกูดังให้ไปปลดบ้านก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ